Happy New Year อันนี้คือของขวัญนะแก้ม อะไรนะ
กระโถน
ไม่ใช่กระโถน มันคือชักโครก เฮ้ย เด็กแปลกว่ะ
สรรหาทุกปีจ้ะ
งง งงอะไรนะ
ใน
พูดใหม่ดิ
สรรหาทุกปี ปีที่แล้วก็พัดลมปลอมจ้ะ
เลขสิบสามหวยออกปะ ไม่ออกเหรอ สวัสดีวันปีใหม่ไทย ไฮสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่ วันนี้นะคะ บ้านแก้มก็เลยจัดงานกินเลี้ยงจับฉลากกัน ก็เลยอยากจะมาอัด vlog เก็บ moment เก็บอะไร เพราะว่าจะบอกว่าเราพลาดปีที่แล้วไม่ได้ทำนะคะ แต่ปีที่แล้วคือสนุกตลกมาก เอางี้ก่อน สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ปีหน้าขอให้ทำอะไรราบรื่น แล้วก็เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ แก้มเนี่ยคือได้ซื้อของขวัญจับฉลากไว้แล้ว เพราะว่าวันนี้ที่บ้านก็จะมีจับฉลากกันใช่ไหม ในงบผู้ใหญ่สามร้อยเด็กหนึ่งร้อย คือที่บ้านแก้มเนี่ยมาจัดกินเลี้ยงปีใหม่เนี่ยเป็นปีที่สาม ก็คือปีนี้เป็นปีที่สาม ปีที่แล้วแล้วก็ปีก่อนหน้านี้นะคะ จะบอกว่าปีแรกเลย ปีแรกที่จัดเลย แก้มทำสถิติไว้สูงค่ะ นั่นก็คือการห่อของขวัญแบบอุบาทอุบาทนะทุกคน แต่ก็สงสารผู้ใหญ่อยู่นะคะ ปีนี้ก็เลยอ่ะปีที่สองเนี่ยดีหน่อยก็คือไม่ได้มีอะไรพิเรนมีของใช้จริงๆนะคะ เพราะว่าสงสารผู้ใหญ่ส่วนมากคือมีแต่คนสวมีแต่สวบ้านแก้มนะคะ แล้วก็มีพี่ๆปะปาย แล้วก็ปีนี้นะคะ เราจะขายความครีเอทีฟค่ะ แต่ว่าของขวัญที่เรามาจับเนี่ยเป็นของขวัญที่ใช้ได้จริง ซึ่งเดี๋ยวแก้มจะขึ้นปีแรกให้ดูก่อน กูทำไปได้ยังไงวะ แต่มันตลกจริงๆนะทุกคน คือคนที่ได้ก็คือลุงแก้มเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าปีนี้ลุงแก้มจะซ้ำรอยหรือเปล่า แต่จะบอกว่าได้ยินเสียงล่ำลือมานะคะ ก็คือสวทั้งหลายบอกว่าอย่านะคะ ไม่เอานะคะ ของอีฉันน่ากลัวมาก จะบอกว่าปีนี้เนี่ยขายความครีเอทีฟแค่ข้างหน้าค่ะ แต่ว่าของใช้ใช้ได้จริง และนี่ก็คือของขวัญที่แก้มจะเอาไปจับฉลากค่ะทุกคน แกมันครีเอทีฟมาก กูทำไปได้ยังไง เอาจะบอกว่า ว่างจริงๆแหละใครที่ทำอย่างนี้ได้ คือจะบอกว่าสงสารผู้ใหญ่ไหม ถ้าคนดูก็จะบอกว่า เฮ้ยสงสารสวมากเลยอ่ะ สวย่อมาจากผู้สูงวัยนะคะ สงสารมากถ้าเขาจับได้คือทำปีนี้เราขายความครีเอทีฟแค่ข้างหน้าค่ะทุกคนแต่ว่าของใช้ใช้ได้จริงแต่แต่นี่เลยทุกคนเป็นชักโครกแก เวอร์ปะเวอร์ปะถ้าใครเห็นรูปลักษณ์ข้างหน้าก็คงแบบ เชี่ยมึงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าเราเอาอะไรไปจับนะคะ ก็คือนี่เลย หมอนอันนี้น่ารักมากเป็นหมอนแบบหมอนไข่ดาว หมอนไข่ดาวที่มันเป็นแบบหมอนรองนั่งนะคะ อันเนี้ยกดมาใน Shopee ราคาแค่สี่สิบกว่าบาท ซึ่งในงบสามร้อยใช่ไหม คือต้องบอกก่อนทุกคนจับฉลากอะเราไม่รู้ว่าใครจะได้ของเรา เพราะว่าครอบครัวเราก็มีทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งวัยรุ่นทั้งแบบพี่ๆเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่รู้ใครจะจับได้ ในงบสามร้อยแก้มก็คิดว่าเออถ้าเราซื้อแบบตุ๊กตาอย่างเดียวแล้วถ้าคนแบบผู้ใหญ่จับได้ล่ะหรืออะไรอย่างงี้ เราก็เลยแบ่งงบสามร้อยที่แบบให้ได้ทั้งสองอย่างก็คือของใช้อ่ะอันนี้เลยนะคะทุกคนแต่แตน ไดร์เป่าผมซิมพัทอันนี้แก้มกดมาใน Shopee ราคาแค่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทได้โค้ดส่วนลดโคตรคุ้มอันนี้ใช้อยู่โคตรดีมากๆดีแบบดีมากๆไดร์เป่าผมซิมพัทนะ อ่ะแล้วก็เหลืองบอีกนิดหน่อยก็เลยมาซื้อหมอนไข่ดาวที่มันเป็นหมอนรองนั่งถ้าสมมติเด็กได้มันก็เอาไปใช้ได้อะไรเงี้ยนี่คือฉันคิดมาแล้วนะคะครบสามร้อยเกินประมาณเก้าบาทประมาณนี้ที่เหลือก็คือเอากล่องพวกพัสดุที่เราแบบสั่งของสั่งอะไรมา adapt ซึ่งไม่ต้องเสียเงินเยอะเลยเสียแค่ซื้อเนี่ยกระดาษ ซึ่งกระดาษนี้ก็สั่งในแอปส้มแอปส้มก็ในราคาประมาณ ใน Shopee นั่นแหละทุกคนในราคาประมาณแบบ สิบแผ่นประมาณสี่สิบบาทอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช้งบเยอะเลยอะทุกคนแต่มันได้อย่างเงี้ยเลยของขวัญฮาฮานี่ก็เอาไว้แบบว่าเผื่อทุกคนจะเอาไปดูปีนงปีหน้าอะไรจับฉลากกับออฟฟิศถ้าใครมีเวลาทำถ้าใครว่างเหมือนแก้มก็นี่เลย เลิศแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้แก้มกำลังจะรอลุงแก้มนะคะมารับไปเนาะจะบอกว่าปีที่แล้วเขาก็เหมือนมารับเป็นของตัวเองอะเนาะคือลุงที่มารับแก้มเนี่ยก็คือได้ของขวัญไปแล้วเขาว่าเห็นว่าแบบของขวัญอะไรวะทำไมมันใหญ่จังสุดท้ายตัวเองเป็นคนได้เหมือนขับมารับเอาของตัวเองอะเออประมาณนั้นคือจะบอกว่าของขวัญเราสองคนอะ ใหญ่มากแม่คือคือกูจะบ้าใหญ่เกิน อะไรกันเนี่ยคือเอางี้นะจะมีใครตลกกับเราปะเพราะว่า <laughs> ยิ่งใหญ่สองคนเลยเกินมาก
สวัสดีปีใหม่หรือยังครับโอ้โหเอาตัวนี้ไปจับด้วยนะอือหือโอ้ย ดูหน้าดิ น่ารักมาก
อันใหญ่มาก เอาไงอ่ะ รถ Fortuner จะรับไหวปะของขวัญสองคนนี้ถามหน่อย เออ ขออภัยในความห้องรกนะทุกคนแต่อยากให้ดูว่าของขวัญสองคนนี้ เอาไงอ่ะ สงสารคนคนแก่ว่ะ น่าสงสารสุด แต่จะบอกว่าของฉันใช้ดี เมื่อกี้เปิดให้ทุก เปิดให้แบบเพื่อนๆดูแล้ว ไหนพี่ลองสะพายดิหนูขอดูหน่อย คุยใหญ่มาก อันนี้คือถุงมอลลี่นะ แต่ไม่ให้ถุงนะคะ ใครจับได้บอกก่อนนะคะ เอาของขวัญไปอย่างเดียวนะ แต่ไม่ให้ถุง เพราะว่าถุงดี ถุงดีนี่ถุงป๊อปมานะคะ แล้วจะบอกว่าหรือปะฉันเป็นภูมิแพ้ แล้วตอนนี้คือเสียงไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือเปล่า เสียงเปลี่ยนปะ
เปลี่ยนนิดนึง
เสียงเปลี่ยนนิดนึง เสียงขึ้นจมูก คือป่วยท้ายสิ้นปีนะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไร สนุกได้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะถ่ายเก็บบรรยากาศ เดี๋ยวจะดู react เธอ ฉันอยากเห็น react คนที่ได้ของขวัญฉันมากเลยว่า จะเป็นยังไง <laughs> นึกแล้วตลกว่ะ คือเอาจริงว่าไม่อยากให้ใครเห็นของขวัญเลย ถือก่อน เดี๋ยวหนูจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า เดี๋ยวหนูว่าจะเอาของขวัญอันเนี้ย ใส่ไว้ในรถก่อน หมายถึงว่าจะเอายังไม่ตั้งโชว์
อืม
เพราะว่าถ้าเอาตั้งโชว์มันจะไม่ว้าว พี่ถือดีๆ คือถ้าจะเอาไปตั้งโชว์แบบรวมของขวัญเลยอ่ะ มันไม่ว้าว เดี๋ยวเราจะค่อยเอาน้องมาปกมาปรากฏตัวตอนที่แบบสมมติคนจับได้เลขเราแล้วอ่ะ นึกออกปะ
อืม
เออ จับได้เลขเราแล้วแล้วค่อยยกมาแบบใหญ่ๆ แล้วก็นี่เลยของขวัญ แล้วจะดูว่า react คนนั้นเป็นอะไรสรุปคือลุงแดงได้ค่ะเจ้าเดิม เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้เพื่อนดู ตลกว่ะกูคิดได้ไงวะ ตลกวะ ไม่มีใครตลกกับเราสรุปคือไปงานไม่มีใครตลกกับเรา
ตลกคนเดียว
ตลกคนเดียวกูทำมาเสียใจว่ะ แต่ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวไป
แต่ว่าทำมาได้ยอดวิวในเลมอนนะ
เฮ้ย จะบอกว่าเพื่อนๆ คืออันเนี้ยติดเทรนเลมอนมากเลยอะทำมาไม่เสียแรงเอาเป็นว่าถ้าใครไม่ตลกเราไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าเลมอนคือเพื่อนๆ คือยอดวิวเยอะมาก คือ engage ดีมากเลยอะของขวัญชิ้นนี้ แล้วคน save เรารู้คนไทยชอบอะไรแบบนี้ จริงๆ เพราะว่าคน save ไปเยอะมาก เอาเป็นว่านั่นแหละค่ะ ดูไว้ทุกคนปีหน้านะคะ ใครมีเวลาว่างแบบเราก็ทำเลย ตลกแน่นอน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านน้าเลยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศงานค่ะ แหมมีข้าวเกรียบ เป็นแบบออเดิร์ฟ แล้วก็นี่ สวทั้งหลาย อันนี้ก็คือฝั่งที่ทำอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
อ่าก๋วยเตี๋ยวปีที่สาม
ใช่ค่ะ มีทุกปีค่ะ
เอาเอาให้พี่แก้
อันนี้ยูทูบเบอร์อีกคนนึงค่ะ มี เออวันนี้เอาอะไรมาจับ
ยังไม่มาเลย ยังไม่รู้เลย
ยังไม่มาเลยเหรอ จริงเหรอ แล้ววันนี้แต่งหน้าเป็นลุคอะไรคะ
ให้พี่แต่งแต่งให้
พี่แต้มแต่งให้เหรอ แล้วอันนี้คือสติกเกอร์เหรอ
พี่แปะหน้า
โอ้โหแล้วทำไมขี้มูกกังขนาดนั้น
น้องหลานให้ หลานให้ หลานแต้ม
หลานให้เหรอ อุ้ยขอบคุณค่ะ เซฮายหน่อย โอ้โห วันนี้ แล้วทุกคนน่ะ คือใส่เสื้อแบบ สวัสดีไหนขอดูเสื้อหน่อย ขอดูเสื้อใหม่หน่อย สวัสดีปีใหม่ <laughs> คือเขาใส่กันเป็นทีม เอ้ยชื่อต้นต้นกล้าหรือต้นไม้นะ ต้นกล้างงไปหมดเพราะเหมือนกัน อันนี้คือพี่จอง อันนี้พี่จอง อันนี้คันแล่น เห็นปะ เหมือนเลย ไม่งง และนี่ก็คือส่วนของของขวัญของเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่ส้ม อันนี้คือฝั่งจับฉลากนะคะไอรินไอรินมาดูของขวัญนะแก้ม อันนี้คือของขวัญนะแก้ม
กระโถ น
อะไรนะ
กระโถน
ไม่ใช่กระโถน มันคือชักโครก เฮ้ย เด็กแปลกว่ะ
สรรหาทุกปีจ้ะ
งง งงอะไรนะ
ใน
พูดใหม่ดิ
สรรหาทุกปี ปีที่แล้วก็พัดลมปลอมจ้ะ แก้มเลขที่หนูสิบสาม
อุ้ย งงอะดิ
ไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่
เป็นไงอะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรหรอ
แก้มเลขที่หนู
อ๋อเลขที่หนูเลยเหรอ
มันแปลกๆสิบสามมันเหมือนมีแบบ
วุ่นวายมากตรงนี้ทุกคน เหมือนอะไรนะ
ข้างในปกติมัน
ไม่บอก ห้ามเปิดนะ ห้ามเปิดนะ เดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียวตอนได้นะ อุ้ยงงงงงงเจอของขวัญไปงง เด็กลุมมากบูธนี้ แอลินงงมาก ไหนแอลินลองทำท่านั่งชักโครกดิ โอ้ย คือจะบอกว่าตอนแรกกะว่าจะไม่เอาของขวัญมาตั้งไว้ก่อนกะว่าจะรอเซอร์ไพรส์ทีเดียวตอนคนได้แต่ว่า
และเป็นเลขที่หนูด้วยนะ
ไม่เป็นไรตั้งไปแล้ว แต่ขอแค่อยากใครมาเปิดเล่นพอ
และเป็นเลขที่หนูด้วยนะ
อะไรคะ
และเป็นเลขที่หนู
เป็นเลขที่หนูด้วยเหรอ เลขสิบสามหวยออกปะ ไม่ออกเหรอ เด็กงงมาก นี่ เด็กงง
ว่าคือ
ว่าคืออะไร ไอรินบอกว่าอะไรนะ กระโถน
กระโดด
ตา โอ้โห แล้ววันนี้คือใส่ยีนนะคะ อันนี้คือใส่ยีนนะ ตา
เออต้องถ่ายคู่กัน
ถ่ายคู่กันเขาบอกอยากถ่ายคู่กัน ปีนี้อายุเท่าไหร่ เก้าสิบเอ็ดแล้วเหรอ ปีเนี้ยมกราเนี่ยนะ เก้าสิบเอ็ดแล้วเหรอ โอ้โห
อืม
เก้าสิบเอ็ดแล้ว แข็งแรงไหม
อืม
แข็งแรงใช่ไหม
บัวขาวนะ
บัวขาวเหรอ ใครเป็นบัวขาว ตาเหรอ
ตาเออ ลอง
แล้ววันนี้โอ้โห ใครใส่ยีนเนี่ย
<chuckles>
ฮะ ใครซื้อยีนให้
ของตาเองเลย
ของตาเองด้วย โอ้โห วัยรุ่นมากเป็นไง
อืมเยอะแยะ
อันนี้คือคนที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะ
เออถ่ายแล้วเออ
ขับ ปั่นจักรยานไปส่งโรงเรียนใช่ปะ
คู่กันเออ
ตาปั่นจักรยานไปส่งโรงเรียนใช่ไหม
เออ
แล้วลืมหลานไหม
ไม่เดิมดิ
อ้าวไม่ลืมด้วยเหรอ
เออ
ได้ข่าวว่าปั่นจักรยานไปส่งหลานที่โรงเรียนแต่ว่าลืมหลานไว้ที่บ้าน ใช่ไหม อันนี้พาชมสวพาชมสวสวแปลว่า
สาวผู้สูงวัยสวยสด
แถมให้ด้วยเหรอ
สาวผู้สูงวัยสวยสดและรวยมาก
อ่าแล้ว แล้วสวยไหม
สวยมากค่ะ
สวยมากอันนี้ก็คือผู้มีพระคุณอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งท่านนะคะที่
ค่ะ
ทำให้เราเติบโตมาได้เป็นคนดีและคนสวยที่สำคัญคือสวย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
<laughs> น่ากินมากเลยอ่ะขอดูเลยดิ
โอ้ยร้อน
อันนี้ใครทำอ่ะอืมไอรินอร่อยไหมระวังร้อนนะ
นี่นะคะเราแต่งหน้าเองนะคะแล้วก็แต่งหน้าให้น้องด้วยค่ะ
โอ้ยโอ้ย
นี่ค่ะ
เป็นไง
สวยใช่ไหมคะ
เออ
สวยกดหนึ่งไม่สวยกดสอง
เออสวยกดหนึ่งไม่สวยกดสองนะคะกดศูนย์ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
นี่อันนี้นะคะคือฝ่ายปิ้งย่าง
ปิ้ง
ปิ้งย่างนะคะน่ากินมากๆเลย
เชฟกระทะรั่ว
เชฟกระทะรั่วตะแกรงรั่วอันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวฉันจะบอกให้นะคะว่าเดี๋ยวคุณรอดูของขวัญดิฉันได้เลย
พอกันค่ะกับพี่ชายคุณ
มานี่เลยค่ะเราขายความครีเอทีฟค่ะหมายเลขที่สิบสามค่ะ
อยากรู้ชักโครกอ๋อมันคือชิ้นเดียวกัน
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดห้ามเปิดห้ามเปิด
Oh my god เลิศ
เลขสิบสาม lucky number ด้วย
อันนี้ของหนู
อันไหนคือของคุณคะ
นี่ค่ะ
คุณบอกคุณอยากจะมาท้ากับดิฉันใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ผมไม่อยากท้าอะไรกับคุณเลย ผมกลัวคุณมากเลย
คุณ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 มาก่อนแล้วคุณมาดูของดิฉัน
ไหนไหน <laughs> ยอม ฉันต้องยอมเธอ เธอเอาสุขภัณฑ์มาจับเลยเหรอ
อันนี้คืออะไรคะนี่ขอเล่นบ้างได้ไหม
มีนี่ป๊อปแปะ
อันนี้คืออะไรอ่ะของสุ่มหมอ
อันนี้เขาเอามาให้พี่แต้มกับพี่
แต่หน้า
ทำไมอ๋อหน้าเหมือนกัน
อันนี้หลอกว่า
อ๋อเหรออันนี้ก็คือคู่แฝดของดิฉันเองขอดูไอโม่หน่อยได้ไหมไหนโชว์นาฬิกาไอโม่สินี่อันนี้คือเก็บเงินซื้อเองมะแม่ซื้อให้เป็นของขวัญใช่ไหมมันใช้ยังไงไอโม่อะนี่เอาไปโรงเรียนได้ไหมคะเอาไปได้ด้วยเหรอแล้วมันสามารถโทรได้เลยใช่ไหมมันเวอร์เกินอ่ะไหนดูสิถ่ายรูปก็ได้ใช่ไหมเออน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
วางได้แล้ว โอเค
มีเลขอยู่ใต้ล่างหรอก
มีทองไหมเนี่ย
ดวงดีอันไหนก็มีแบงค์ห้าร้อยอยู่อันหนึ่งอ่ะ แอมอ่ะพี่นุ้ยไปอ้ามก่อน ให้ผู้ให้ผู้อาวุโสโอเค
อุ้ยสวยมาก
ตบให้ฟันร่วงดีไหมให้เด็กคนเนี้ย
อ่ะนุ้ยเอาอันไหน สวัสดีค่ะ
โดนนะ
คนทุตร้ายทางอ้อมนี่หว่า
อุ้ยเลือกก่อน น่ากินมากเลยอ่ะ
เห็นเปล่าเออสว่างสว่าง
อะไรดีอ่ะอุ้ยเลือกไม่ถูกเอานี้หนึ่งอันค่ะ
เอาป่ะ
น่ารักมาก พี่ไปเลือกเร็ว
เอามาเลือกเอาหน้าอะไร
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยหน้าเหมือนกันเลย คิดว่าหน้าเหมือนกันปะฮะ
อืม
พ่อคิดว่าเราหน้าเหมือนกันปะอันนี้หน้าเหมือนใคร อันนี้หน้าเหมือนใคร
ไม่รู้
เอาพ่อเจอกล้องช็อตกล้องเลยทีนี้ พี่นุ้ยเราโชว์กุ้งที่เราทำกินกันดีกว่า บอกเลยว่าทีเด็ดคือต้องมีหอมเจียวถึงจะเลิศอือหือ
อืม ยกแงะ
ลง
คว่ำคว่ำจาน
เราทำกุ้งส่วนน้ำจิ้มคนอื่นทำ
คนอื่นทำนี่จ้านี่จ้านี่จ้าต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วย
แต่หอมเจียวอร่อยมาก อือหือ
อืม
อร่อยมาก แล้วจะบอกว่ายิ่งหอมเจียวใส่เยอะๆ คือโคตรนัว สรุปซับหรือยัง
ครับแล้วครับ
ไหนเปิดก่อนเปิดก่อน
ไหนครับแล้วครับ
เจ็ดหกห้าสี่สามสองใครขำอ่ะใครขำอ่ะเฮ้ยดูเห็นเปล่าลูกเอา เบอร์หนึ่งของบ้านเรานะคะคุณสง่าสุมณีเอาล่ะคุณสง่าสุมณีคะคุณจะได้เบอร์อะไรเลขที่ออก
หมายเลข
เลขที่ออกเดี๋ยวขอยืนดูก่อน ไม่ไกลไม่ไกลนะคะ เอาล่ะเบอร์สิบเจ็ดค่ะของใครคะสิบเจ็ด ได้เลยค่ะคุณ ที่ออก ตัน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 เต้นหนึ่งทีก่อนเร็วมา เลขที่ออกตัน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 เลขแปดค่ะ
พี่เต้ยสิบสามนะ พี่เต้ยสิบสามนะ
สิบสาม
สิบสามใช่ไหม
สิบสามมาสิบสาม
สิบสามสิบสาม สิบสาม
สอง
เบอร์สอง
ของปู่ ไม่ได้ อุ้ยอันนี้คุณ
ของปู่คุ้มมากเลยนะ
ของนาตุ้ย
สิบสาม
ยังไม่ออก
สิบสาม
ด้วย
สิบสาม สิบสาม
แก้วมาเลยมาถ่ายรูปเร็ว
พี่แดนพี่แดนแล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ปะ กูกูรู้สึกว่ากูต้องได้แน่ๆ
เออมันพูดตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ชีวิตกูต้องลุ้นอะไรอีกวะเนี่ย
เดี๋ยวได้พี่เต้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แม่งชักโครกแท้ๆหนึ่งไอ้หนูคนกินมาหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สองพี่เต้ยเอาหนึ่งสอง
อันนี้คือมีปุ่มอนุถอย อันนี้มีปุ่มกดนะคะ
อ่ะกดก่อน
อ่ะพี่เต้ยยกอันนี้ยกอันนี้ ยกอันนี้นะหยิบ
เปิดมาคางคกโดดมาหามึง
อย่าบัง
ได้เปล่า
มีแต่คนบังว่ะ
แม่ใช้ได้ไม่หมด เปิดอ่ะหนูถอยหนูถอยเปิดให้บังก็เปิดตรงนี้
นี่
อันนี้
เปิดตุ๊กตา
อ๋อหมอนเหรอ
เราขายความครีเอทีฟ
มีอะไรอีกวะเนี่ย
หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วเหรอ
ได้อะไรได้อะไร
บ้านมีสีเขียวได้แก้ว
ได้แก้วของพี่ตูนได้อะไร
ได้กล่องอ่ะ
เก้า ยังไม่เห็นอุ้ยน่ารักมาก ป้าเลินป้าเลินได้ยังไง ใหญ่มากนอนได้เลยป้าเลินเอาไปนอนได้เลย
เอาล่ะคืนนี้
ได้อะไร
ได้แก้วเฮติสวยมาก
เย้อุ้ยอันนี้สวยมากเลยไหนโชว์หน่อย อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
สวยอ่ะมาก ได้ตังค์สามร้อย
โอเค อันนี้ได้อะไรอ่ะ
ซึ้งมากวะ
ซึ้งซึ้ง
หม้อหม้อดีเลยอ่ะหม้อเหรอ
พี่การได้อะไรพี่การได้อะไร
เป็นแฟบครับ
โอ้โห
ต้นไม้ได้อะไรต้นไม้ได้อะไร
ได้อะไร
เครื่องโปะ
อันนี้ป่ะ
ได้อะไรอ่ะ
เครื่องเครื่องบด
เครื่องบด
ไม่ใช่ นี่เอา อันนี้ของไอ้ตูนเหรอไม่ใช่ของยา ชุดชุดสังฆทาน มีอะไรมาสังฆทาน
ไหนพี่ก๊อฟถ่ายดิ
เฮ้ยสังฆทานมีอะไรบ้างเนี่ย นี่
ได้อะไรคะ
ได้ฝาแล้วนะ
โอ้ยนี่แม่ลูกก๊อฟกันมาปะเนี่ย
ฮะ ว่าแล้ว
ว่าแล้วอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยขอได้ไหม ดีอยู่เห็นไหมล่ะแต่เราขายความครีเอทีฟ ไหนลองกลางนี้อยากเห็นนะพี่นุ้ยนี่ไง
เออน่ารัก
เห็นไหม น่ารักมาก นี่ไงเป็นไงเห็นไหมล่ะไดแรงมากบอกเลย
เป็นไงอ่ะ
แล้วเดี๋ยวมันมีหัวต่อด้วย
แม่หมอ
เอาล่ะดึกๆเขาก็จะมีแบบส้มตำส้มตำวันนี้คือแม่ค้าสับใหญ่เลยวันนี้ทำเป็นส้มตำอะไรคะ
ไทยค่ะปูปลาร้า
ปูปลาร้ากับไข่โอ้โห นี่มือโปรนะคะ
กุ้งสด
ตำกุ้งสดโอ้โห เลิศเกิน ฝั่งนี้ก็ทำอะไรกันจุกจิกนะคะ
เตี๋ยวแห้งไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งอันนี้คือมือตำ น่าอีทมากจะบอกว่าบ้านนี้ก็คือของกินหลากหลาย คืออันนี้คืออะไรอะ introvert เป็น introvert คือนั่งคุยกับ ก้อนหินละ
แล้วก็
สิงโต Happy New Year ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วเจอกันในปีหน้าค่ะ บ๊ายบาย